ค้นพบไดร์เป่าผมที่เป่าผมหยิกได้แห้งเร็วแต่ไม่ชี้ฟูแล้วจ้า ไดร์เป่าผม gaarbor มินิ 03A ตัวนี้ควบคุมอุณหภูมิคงที่ด้วยระบบ AI ล้ำมาก เราเป็นคนผมหยิกธรรมชาติการเป่าผมโดยไม่ใช้หัวกระจายลม คือเป็นเรื่องยากมากที่จะทำให้ผมไม่ชี้ฟู แต่ไดร์เป่าผมตัวนี้ผมหยิกไม่ชี้ฟู ผมแห้งเร็ว ใช้ความร้อนไม่ทำร้ายเส้นผม ตัวนี้จะมีทั้งโหมดลมเย็นไฟน้ำเงิน ลมอุ่นไฟสีส้ม ลมร้อนไฟสีแดง แล้วก็มีโหมดร้อนสลับเย็น และสุดท้ายเป็นโหมด AI อัจฉริยะจ้า ก็คือเขาจะวัดความชื้นและระยะห่างระหว่างตัวไดร์กับเส้นผมได้แบบเรียลไทม์ เพื่อควบคุมทั้งแรงลมแล้วก็อุณหภูมิให้อยู่ที่ 50 องศา จะเป็นอุณหภูมิคงที่แบบอัตโนมัติ ซึ่งอุณหภูมิเนี้ยจะปลอดภัยกับเส้นผมไม่ทำให้ผมแห้งเสีย ส่วนใหญ่เราจะเลือกใช้เป็นโหมด AI เลยเพราะว่าง่ายดีไม่ต้องปรับอุณหภูมิอะไรให้ยุ่งยาก แล้วตัวเนี้ยปล่อยประจุไอออนลบตั้ง 650 ล้านตัว ขนาดผมหยิกที่ว่าชี้ฟูง่ายยังไม่ฟูเลยจ้าช่วยลดไฟฟ้าสถิตได้ดีแล้วก็ผมสวยเงาไม่แห้งเลย ใครอยากได้ไดร์เป่าผมที่ควบคุมอุณหภูมิอัจฉริยะแบบนี้ แปะพิกัดไว้ให้ตะกร้าจ้า